สวัสดีครับ ผม การัณไทยตรง เป็นครัวเรือนต้นแบบของหมู่ 12 ตำบลคอลุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ก่อนเข้าโครงการคือชอบทำอยู่แล้วเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ ก็ได้ทำคือเป็น 10 ปีแล้ว คืออยากจะให้ทางการเข้ามาช่วยด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยพอดีทางอำเภอพิชัยเขาเปิดรับสมัครโคกหนองนา นี้พอผมไปสมัครปุ๊บเขาบอกว่าคือรุ่นแรกอะเต็มไปแล้ว ผมก็สมัครทิ้งไว้เป็นปี แล้วพอรู้สึกจะปลายปี 63 เขาเรียกผมไปอบรม ได้ความรู้มามากครับ 5 วัน ก็หลังจากที่อบรมมา 5 วันได้ความรู้มาพอสมควร อันดับแรกก็คือไปอบรมมาแล้วเขาให้เขียนแบบ ผมก็เลยมาออกแบบในพื้นที่ตัวเอง คือทางภูมิสังคม ออกแบบพื้นที่ที่ว่าเหมาะสมกับเรา ออกแบบเสร็จก็ เสนอทางพช. หลังจากที่ออกแบบอะไรเสร็จแล้วก็ เสนอพช.ก็ไปเสนอที่กองช่างอบต.คอลุม อบต.คอลุมกองช่างเขาก็ออกมาสำรวจว่าตามแบบที่เราต้องการ พอออกแบบเสร็จปุ๊บ ก็ดำเนินการขุด ก็โดยมีกองช่าง มีพช.และมีนพต.มาร่วมให้ความคิดเห็น แล้วก็ร่วมดูกันร่วมตรวจแปลง ที่ว่ากำลังขุดโคกหนองนาครับ หลังจากที่ขุดเสร็จแล้ว คือในความคิดของผมว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ หลังจากที่ขุดแล้วก็มีพช.อำเภอพิชัยได้เข้ามาช่วยเหลือในด้านเอาต้นไม้มาให้ ก็ได้นำต้นไม้มาปลูก หลังจากขุดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทางนพต.ทางพช.แล้วก็ทั่วๆไปทางหมู่บ้านก็เข้ามาช่วยร่วมช่วยด้วย ว่าให้มาปลูกต้นไม้ก็ปลูกกันแล้ว ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วประมาณ3 เดือนได้ ก็ต่อไปผมก็ตอนนี้ก็คือรอให้ต้นไม้โตก่อน แล้วก็มีโครงการก็อยากให้ชาวบ้านในละแวกนี้ แล้วก็บุคคลทั่วๆไปเข้ามาศึกษาเรียนรู้ คือผมก็จะทำเป็น จุดเรียนรู้หลายๆจุด มีทั้งเลี้ยงปลา คือเหมือนทำเป็นมีกรมประมง มี ปลูกข้าว คือด้านแม่พระโพธิ์ศพนะครับ แล้วก็ป่า5ระดับ คือผมก็อยากให้ชาวบ้านเขารณรงค์ปลูกต้นไม้ ผมก็เลยทำเป็นตัวอย่างให้เขาดู แล้วให้เขามาศึกษาดูว่าต้นไม้ต้นไหนแบบไหนโตเร็ว ต้นไม้ต้นไหนโตช้า ให้เขาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ในต่อไปในภายภาคหน้าคือผมก็อยากให้เป็นปอดของตำบลคอลุม เนาะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจยามเย็นในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลคอลุมได้ครับผม ครับก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอพิชัยที่ส่งไปอบรมกับพช.จังหวัดพิษณุโลกก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ เช่น กองช่างของอบต.คอลุมผมก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลหมู่ 12 ผม ตอนนี้อาจจะเพิ่งเริ่มต้นปลูกต้นไม้ ยังไม่โตเท่าไหร่แต่อีกขอเวลาอีกสัก 3-4 ปีข้างหน้าอย่าลืมมาเยี่ยมชมนะครับผมก็จะดำเนินการตลอดไปครับไงก็เรียนเชิญนะครับทุกหน่วยงานทุกท่านเรียนเชิญมาเยี่ยมชมหรือมาหาความรู้จากศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ